สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผมวันนี้ Honda นะครับ CB 500X เข้ามาติดตั้งเป็นชุดกล่องท้าย SHAD SH47 นะครับ ขนาดความจุจะเป็นตัวเลขด้านท้ายเลยนะ ขนาดความจุที่ 47 ลิตร ตัวนี้ยึดกับแหลกของ 3S นะครับ นี่ไม่ต้องถอดมือจับนะ สามารถใส่ทับลงไปได้เลย แต่ถ้าแนะนำก็ น็อต4ตัวให้ใส่น้ำยากันคายไว้ด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็น 47 ทับทิมสีขาวนะ บิดเป็นแนวตั้งเปิด ตัวนี้เปิดด้านบน ส่วนถ้าเราจะเอากล่องออกเราง้างตัวนี้ลงนะครับ แล้วก็ยกกล่องขึ้นได้เลย ดูด้านในครับ ด้านในก็จะใส่หมวกได้ถึง2ใบเต็มๆ วาง ตะแคงก็ได้หรือจะวางนอนก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับหมวกของแต่ละรุ่นด้วยนะ ตัวขอบกล่องด้านบนจะเป็นขอบยางนะครับ กันน้ำรอบใบ นี่ ครอบทับ ด้านล่างลงมาอีกชั้นหนึ่งจะเห็นได้ว่ามันจะมีสันด้านในอยู่นะครับ แล้วก็ครอบปิดลงมาปึ๊บ กันน้ำ 100% นะครับ นี่ ระบบล็อกของ SHAD ก็มันจะเป็นสลักตรงนี้นะครับ เข้าไปเกี่ยวด้านใน ปึ๊บ แล้วก็บิดล็อกได้เลย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีการงัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมว่าขโมยมันยกไปทั้งรถจะง่ายกว่า มันไม่มานั่งแงะหรอก นี่นะครับ บิดล็อกปึ๊บ นี่มันจะล็อกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ SHAD ไม่ต้องใช้กุญแจก็สามารถใช้งานได้สะดวกนี่ เปิดปิดง่าย แต่ถ้าเรามีของหรือมีสัมภาระขับออกเดินทางไกลๆแนะนำให้ล็อกทิ้งไว้นะ เพื่อความชัวร์ นี่ครับผม SHAD SH47 ฝาคาร์บอน สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ ขอบคุณครับ